พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะ บัดนี้เราก็จะไปทำบุญกันนะคะ เบาๆเบาๆนะคะ ไปอุดรเนาะพี่น้องเนาะ มาเส้นทางลัดนะคะ ทุกคนค่ะ เส้นทางก็จะประมาณนี้แหละค่ะ โล่งดีอยู่พี่น้องจ้า โยกเยกจักหน่อย ไปกันเลยนะคะทุกคน ดูโชเฟอร์เรา นี่สิพาเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องจ้า จะมุ่งหน้าไปอุดรทุกคนจ้า รถติดไฟแดงเนาะ นี่นะคะ เมืองเพิ่น เมืองเพิ่นพี่น้อง อุดร
หนองคาย 56 กิโล ไปทางไหนวะ
ทำบุญค่ะ
ทุกท่านนะครับ ทุกท่านนะครับที่
ป่าทุกคนค่ะ
นะครับ มีเวลานะครับ แห่ต้นเงินกับแห่กันนะครับพี่น้องครับ
ไปจ้ะพี่น้อง เฮ็ดบุญนะคะเนาะ บ้านเรือนน้อยนะคะ อุดรนะคะ
นะครับ เพื่อนคนทำนะครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวบ้านนาล้อมนะครับ ของเราทุกคนนะครับ
พี่ใช่ไหมย่างเอา
ครับผมเนาะ นะครับ จะได้เก็บภาพสวยๆ
แห่นำบ่ได้บ่
งามๆนะครับ ไปฝากนะครับพี่น้อง ต้นเงินทุกต้นนะครับ มาเลยครับผมนะฮะ ก็น่าจะได้เก็บภาพถ่ายภาพนะครับ เพื่อนะครับ เราจะได้เคลื่อนขบวนนะครับ ในการแห่
ไปพี่น้อง เฮ็ดบุญนำกันจ้า และนี่จะไปไหนกันคะ
ไปอะไรนะ เขาเรียกว่าไปอะไรวะ
ไปไหนกัน สองหนุ่มไปไหนกัน
แห่ผ้าป่า
ไปแห่ผ้าป่านะคะทุกคน
ไปอยู่ข้างหน้านี่ไปไลฟ์
กันพี่น้องจ้ะ คนละเล็กคนละน้อยเนาะ มาจ้ามาเด้อ ทำบุญนะคะทุกคน วัดบ้านนาล้อมนะคะทุกคนเนาะวัดเทพวรารามนาล้อมนะคะ อุดรธานีค่ะ ห่อนห่อน มาค่ะทุกคนถวายน้ำกันค่ะ
ตามืดเลยว่ะ
เอาครับ
ช่วยกันนับนะคะทุกคนค่ะ
999 บาทอนุโมทนาสาธุนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นไปแล้ว
ไอ้วางเลย เดี๋ยวลูกหนูมา ขอบคุณค่ะลงทานแล้วค่ะได้ค่ะ เป็นทุกอย่างนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอ๋อก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นลูกชิ้นเนาะ ใจดีมาร่วมทำโรงทานด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะสอยดาวได้น้ำส้ม น้ำส้มกับหมอน สุดยอด นี่นะคะ สอยดาวทุกคน บัตรละ20 บาทนะคะ